เป็นคลิปวิดีโอที่ สาม แล้วนะคะ เรามาต่อกันด้วยการดัดผมแบบ Spot Perm ค่ะ มาดูกันสิว่าการดัดผมแบบ Spot Perm เนี่ยมันเป็นยังไง และมันจะเหมาะกับสภาพผมที่คุณดีไหม ติดตามชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะการดัดผมแบบ Spot Perm เนี่ยเป็นการดัดผมที่โฟกัสเฉพาะจุด ฟังดูแปลกๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวสาจะอธิบายให้ฟังว่ามันดียังไง การดัดผมแบบนี้นะคะ เป็นการดัดผมที่จะไปช่วยเพิ่มวอลลุ่มให้กับเส้นผมของคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่มีผมบางนะคะ หรือเป็นคนที่มีผมสภาพเรียบแบนติดหนังศีรษะ สาแนะนำให้คุณลองดัดผมประเภทนี้ดูค่ะ ช่างดัดผมจะใช้ลอนในการดัดผมเนี่ยลอนค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะคะ เช่นถ้าคุณมีลักษณะผมบางตรงกระหม่อมนะคะ ก็จะบอกให้ช่างเนี่ยดัดเฉพาะแค่ตรงกระหม่อมตรงนี้นะคะ ให้ผมมันดูมีวอลลุ่มดูฟูขึ้นนะคะ และมันจะทำให้คุณเนี่ยดูมีผมมากขึ้นด้วย เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะหรือถ้าคุณเป็นคนที่มีผมหยิกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าผมหยิกของคุณเนี่ยมันไม่เท่ากัน ข้างนี้อาจจะหยิกมากกว่าข้างนี้ คุณก็สามารถบอกให้ช่างเนี่ยดัดเฉพาะแค่ข้างเดียวนะคะ พยายามแมทช์ลอนผมให้มันเหมือนกัน ถ้าคุณมีลอนผมที่ใหญ่ก็บอกให้ช่างใช้เบอร์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าคุณมีลอนผมเล็กก็บอกให้ช่างใช้ลอนเล็กค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะแบบว่า have fun นิดนึงนะคะ ก็ใช้ลอนเล็กลอนใหญ่ผสมกันค่ะ เพราะนั่นจะยิ่งทำให้ผมของคุณเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สายอยากจะแนะนำแนะนำแนะนำก็คือหาช่างที่มีความชำนาญในการดัดผมเฉพาะจุดนะคะ หรือเป็นช่างที่มีความชำนาญในการดัดผมนั่นเองค่ะ เพราะว่าการดัดผมเฉพาะจุดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ฟังดูเหมือนง่ายแต่มันยากนะคะ เพราะว่าคุณจะต้องหาช่างเนี่ยที่รู้จักเทคนิคและวิธีการในการดัดผม ให้มันดู balance ทั้งสองข้าง ข้อเสียของการดัดผมแบบ Spot Perm หรือว่าการดัดผมเฉพาะจุดก็คือ คุณอาจจะต้องกลับไปดัดผมซ้ำๆบ่อยๆ ไม่เหมือนการดัดผมแบบ Body Wave Perm ถ้าเพื่อนคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมดัด หรือการดูแลรักษาผมหยิกธรรมชาติ ก็เข้ามาพูดคุยเข้ามา chit chat กันได้ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวย by สาสารออยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ จงภูมิใจเถิดที่เกิดมาเป็นคนผมหยิก แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย